ค่ะ เรียนท่านจุฬาราชมนตรี ท่านประธานจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย คณะกรรมการจัดงาน พี่น้องชาวมุสลิมและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1433 ในวันนี้นะคะ ก็ถือว่างานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยในครั้งนี้เป็นงานสำคัญ ที่พี่น้องชาวไทยมุสลิมได้มาร่วมกันจัดขึ้นทุกปี ซึ่งทราบว่าปีนี้เป็นปีที่ครบ 50 แล้วนะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการที่จะรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านศาสดา มูฮัมหมัดเป็นการสดุดี และเผยแพร่เกียรติประวัติพระจริยวะของท่านศาสดามูฮัมหมัด ซึ่งเพื่อให้เป็นแบบอย่างแก่มวลมนุษยชาติ นอกจากการเทิดพระเกียรติท่านศาสดามูฮัมหมัดแล้ว งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ก็ยังได้จัดให้มีการประกวดการอ่าน มหาคัมภีร์อัลกุรอาน เพื่อหาผู้ชนะเลิศที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งขันอย่างต่างประเทศ ซึ่งตัวแทนประเทศไทยก็ได้เคยรับรางวัลชนะเลิศ ก็ถือว่าเป็นที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะประเทศไทยไม่ใช่ประเทศมุสลิม แต่มีประชากรที่นับถือศาสนามุสลิมประมาณ 10% ของประชากรทั้งหมด แต่ก็สามารถไปแข่งขันในการอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน แข่งขันกับประเทศมุสลิมทั่วโลกได้ ก็ถือเป็นความสามารถและเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ นอกจากนั้นงานนี้ก็ยังเป็นงานที่พี่น้องชาวมุสลิมจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน แม้ว่าอยู่คนละทิศ อยู่คนละภูมิภาคก็ได้มารวมกันณวันนี้ค่ะ ดิฉันก็อดปลื้มใจไม่ได้ เพราะตั้งแต่ที่เข้ามาในงานแล้วก็จะเห็นว่าพี่น้องทุกท่านมารวมอยู่ที่นี่ ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและมีความสุข ก็แน่นอนค่ะ ดิฉันมาก็ได้รู้สึกถึงความสุขนี้ร่วมกับพี่น้องชาวมุสลิมด้วยเช่นกันค่ะ และในการจัดงานมุสลิม การจัดงานเมาลิดกลางในปีนี้นะคะ คณะกรรมการจัดงานก็ยังได้ร่วมเฉลิมฉลอง เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ถือเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อพระเจ้าอยู่หัว และสถาบันพระมหากษัตริย์ของพี่น้องชาวไทยมุสลิม ซึ่งประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่า ก็ร่วมกันเฉลิมฉลองร่วมกันค่ะ สำหรับในปีที่ผ่านมาปีพ.ศ.
2554 นั้นประเทศไทยได้ประสบปัญหามหาอุทกภัยในหลายจังหวัด รัฐบาลก็ได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะแก้ไขและช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายอย่างเต็มที่และทั่วถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งดิฉันก็ได้สั่งการให้ผู้ที่รับผิดชอบดูแลในการบูรณะมัสยิดที่ได้รับความเสียหายให้กลับมาใช้งานปฏิบัติศาสนกิจให้ได้ดังเดิมโดยเร็ว และทราบว่าทางสำนักจุฬาราชมนตรี คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยดังกล่าวด้วย โดยไม่ได้เลือกว่าจะต้องเป็นมุสลิมเท่านั้นแต่ก็ได้ให้ความช่วยเหลือทั่วไป รัฐบาลต้องขอถือโอกาสนี้ในการขอบคุณโดยเฉพาะท่านจุฬาราชมนตรีและคณะกรรมการกลางไว้ณที่นี้ด้วยค่ะดิฉันขอชื่นชมคณะกรรมการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ที่ท่านได้เสียสละทุนทรัพย์ แรงกายแรงใจในการจัดงานครั้งนี้ขึ้น จนสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ นอกจากพี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลกจะได้มาร่วมงานกันในวันนี้แล้ว ก็ยังมีชาวต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศมุสลิมก็ได้มาร่วมงานนี้เป็นจำนวนมากค่ะก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยได้เป็นอย่างดีและรวมถึงการแสดงให้เห็นถึงความมีสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนา รัฐบาลเองขอให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องว่ารัฐบาลจะสนับสนุนส่งเสริมทุกกิจกรรมไม่ว่าจะศาสนาใดในการที่จะนำพาไปสู่ความดีความสามัคคีความสมานฉันท์เพื่อให้เกิดสันติสุขแก่พี่น้องชาวไทยและเกิดความมั่นคงของประเทศอันเป็นที่รักของเราทุกคนค่ะและบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1433 และขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดประทานให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขและความเจริญต่อไปค่ะขอขอบคุณค่ะ
และณบัดนี้ขอเชิญท่านอาจารย์ประเสริฐดีเจริญประธานจัดงานมอบของที่ระลึกแด่พระท่านนายกรัฐมนตรีประธานพิธีครับ
ท่านผู้ชมครับก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกจากประธานจัดงานนะครับคุณประเสริฐดิเจริญนะครับแล้วก็ตัวแทนอีกหลายท่านทีเดียว
ครับ
และขอเรียนเชิญ
ท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวปราศัยนะครับท่านมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
ประธานสภาเขตหนองจอก นายสิริพงษ์รัศมีมอบ
ครับ
แล้วก
ของที่ระลึก
็ ภาคภูมิใจกับผู้ที่เป็นตัวแทน
แด่ ท่านนายกรัฐมนตรี
นักกอรีและกอริอะ
ของ ใช่ครับ
ที่จะไปเป็นตัวแทนไปแข่งขันที่ประเทศมาเลเซีย
และขอเรียนเชิญพระ
ครับ
ประมาณเดือนไหนนะครับ
ท่านจุฬาราชมนตรี
อะไร
กล่าวดุอาปิดงานมาลิ
ประมาณเดือนไหนนะครับ
ก็ในช่วงก่อนเดือนรอมฎอนเดือนถือศีลอดนะครับ
กลางแห่งประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช
อ๋อครับ
ที่จะไปคัดเลือก
1433 ณบัดนี้ ขอเรียนเชิญครับ
ของประเทศมาเลเซียครับ
ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم.
ก็
ท่านจุฬาดุอาครับในช่วงนี้
ครับ
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين نصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أم اجتماعنا هذا وغيره بالرحمة وافتراقنا من بعد بالمغفرة والعصمة
آمين.
وارفعنا بفضلك البلاء والنقمة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
والسلام
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
والحمد لله رب العالمين.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. عالم السر وأخفى مستجيب الدعوات. ربنا ارحمنا جميعا بجميع الصالحات. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله على أحمد عند تحرير السطور أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم.